สวัสดีครับผู้ชมอยู่กับช่องเกมมหาคอแล้วนะจะมาเล่นเกมวาดภาพนะ แล้วเอาไปต่อสู้มาวาดตามที่เขาให้เลย นะ วาดรูปไม่ค่อยเก่งนะท่านผู้ชม ผมวาดรูปไม่ค่อยเก่ง มาดูดิขอเป็นได้ปะ ผมวาดรูปไม่ค่อยเก่งนะครับท่านผู้ชม เคลี้ยงออกไป นี่กดกด คลิกคิโลลัวเอาผู้หญิงไว้ฟาดเนี่ยนะ งง เต้นเต้นนะเต้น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  มา ออกไปน่าจะเป็นรูปอืมแต่ผมมาสนใจข้างล่างกว่า หมึกเพิ่มกับความแข็งแกร่งนั่นเหรอเฮ้ยอะไรของขวัญนะอ๋อ รับรายวันครับท่านผู้ชมนี่คือ อ๋อเปลี่ยน โอเค เอาความแข็งแกร่ง แล้วก็หมึกด้วย ดูซิจะได้อะไรจะได้ตามดั่งใจหวังหรือเปล่าไอติมโอ้ยไอติม เออ assassin ไอติม assassin ใช่ไหมท่านผู้ชม เอสเขาใช้ดาบไม่ใช้ไอติม มา ไปกันต่อมันเป็นเกมนั้นสนุกสนุกนะครับเพลินเพลิน เกมนั้นสนุกสนุกเพลินเพลิน สนุกเพลินเพลิน อย่าอย่าบูลลี่ฝีมือวาดภาพผมนะ วาดสวยจะตาย ปากฉลามเหรอ ปากฉลามปะ หรือว่ามันคืออะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะปากฉลามหรือเปล่าไว้ที่หลัง ปากฉลามหรือเปล่าครับท่านผู้ชมถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ดูซิได้อะไร ได้ไม้โถส้วมกันที่คาดหวังหรือเปล่า ได้ไม้เบสบอลเฉย เอ้ย นี่ไง หัวทิ่มไปเลย ว้าว หัวทิ่มไปเลยครับท่านผู้ชม อาจจะมีเสียงพัดลมแทรกในช่วงนี้นะครับที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพราะว่า ผมต้องเรียนด้วยนะแล้วครูสั่งงานหนักด้วย แล้วก็ต้องเรียนด้วย ทำหลายอย่างเลยแหละทำงานบ้านเรียนทั้งทำงานบ้านทั้งเรียนด้วย นะท่านผู้ชม อืม เออ ไม่อะ ไม่ยังไม่อยากเป็นสิงโต นะ เหตุผลที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนั้นส่วนมากก็จะ ลงคลิปแต่แบบพวก ตัดต่อนะท่านผู้ชมเพราะว่า มันไม่ค่อยมีเกมอะไรให้ลงนะ มันไม่ค่อยมีเกมอะไรที่ น่าสนุกเลย เออมาดิดาบเวทกล้วยดาบเวทกล้วยกล้วยชนะ <laughs> โอ้เป็นไปได้นะท่านผู้ชมกล้วยชนะดาบว้าว ไป เอาของแข็งแกร่งหมึกด้วยหมึกเอออะไรเหรอ อะไรมันเด้งอ่ะท่านผู้ชม อะไรเนี่ย นี่คืออะไร โอ้ยไม่เป็นล็อก ดาบบู เฮ้ยมีหมวกแล้วท่านผู้ชม ใส่แว่นตาด้วยรองเท้า เสื้อนี่นี่ครบชุดเลยท่านผู้ชม ว้าว สวย ไป จืด ไม่ใช่เสือนะว่าเอาไป ทีนี้แหละ จะเป็นน้ำเกลือเปล่าท่านผู้ชม เอ้าเป็นหอก <laughs> ไม่ใช่เปล่า เหนื่อยปลาซ้ำอีกปลา เด็กใช้อะไรนะ ใช้ ซ่อมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โฆษณามา โฆษณาแล้ว เออมา ก็อะไร มันคืออะไร อ่ะเสร็จแล้วแค่นี้แหละ ที่เกียจวาดนะมันเยอะ กระทะ ว้าวกระทะไอฟีฟาหรือพับจีมันใช้ช็อกโกแลตอ่ะ เออนี่ไงเออ นี่ไง ปลา <coughs> ช่วงนี้ผมเหมือนจะเป็นหวัดด้วยนะ ผมเหนื่อยด้วย เหมือนจะเป็นหวัด เฮ้ยสิไม่ใช่เป็นหวัดเหมือนจะมีขี้มูกอ่ะ เอ้ยท่านผู้ชมครับได้ปลาปลาวิสล็อบเตอร์เจ้าแห่งทะเล เข้ามาเลยนี่ไงมาเลยเจ้าแห่งทะเลยืนประชันหน้ากัน วันทูชิโก้เจ้าแห่งทะเลเออ นี่ไง นี่ไง ปลาชนะปลาคือเจ้าแห่งทะเลท่านผู้ชม ผมจะเอาปลาไปสู้กับหลายๆอย่างเลยนะ เมื่อเราเอาปลาไปสู้ จึ๊บจึ๊บอ่านี่ผมวาดมั่วนะผมไม่รู้จะวาดอะไรเนี่ย อันนี้เอ้ยบอสท่านผู้ชมบอส โอ้โห มาดิ นี่ คุณทำอะไรอ่ะบอสทำอะไร ทำอะไรอ่ะ นิ่งวันนึงเขาชม อะ รอดูดิว่าจะทำอะไร แค่กัดเนี่ยนะกระจอก อ๋อแล้วมันคืออะไรมันคือขวดเบียร์ที่แตกอ๋อ นี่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 ตีตกไปเลยนี่ตกไปซะ เอาอะไรเหรอเฮ้ย ไม่เอาอ่ะขี้เกียจดูโฆษณา โฆษณาอีกแล้ว มาแล้วไป กันต่อ ผมวาดมั่วนะ วาดเล่นเฉยๆอ่ะดูดิมันจะให้อะไรท่านผู้ชมมาดูกันมันจะให้อะไรผม ไม้เบสบอลว้าวไม้เบสบอลมาก ไอ้ไอ้ฟาดกระเด็นเลย กระเด็นเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยครั้งนี้ท่านผู้ชมมีคอนเทนต์ว่ะ คือครั้งนี้นะผมจะวาดมั่วเลยอ่ะดูดิ ได้ละ เอานี้ ห้าพัน ห้าร้อยนี่เอ้ยได้หมึกสีงับเงิน นี่ นี่หมึกสีน้ำเงินดำดี เงิน เงินอยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อย ผมจะว่าแค่จุด แค่นี้พอครับ ท่านผู้ชมตัวนี้มันมันจะให้อะไรผม ว้าว my god <laughs> ว่าแค่จุดเดียว นี่ไง โอ้ยว่าใจผู้คุมมังอาจทำลายผู้คุม เฮ้ยอนิเมะที่ฉันเอ้ยไม่ใช่อนิเมะหนังที่ฉันรัก ว่าเราผู้คุมมาตีผมท่านผู้ชม คือผมได้โค้ดมาได้ไงอะ ผมรู้แล้วจะว่าอะไรผมจะเอาอะไรด้วย ผมจะว่าเป็นลิสอ นี่ นี่ ลิสอ โอ้มันผมว่าไม่ค่อยเก่งอะ เอ้าเป็นดาบเฉย สอคือดาบ เอ้ย ปารัว มาเลยนี่เต้นไปเต้นไป เต้นมาเต้นกลับไม่โกง มา <coughs> ทำไมนะ อัพกลับเอ้ยไม่ใช่อัพกลับ เอ้ยนี่อะไรนะ อัพ อัพไอ้นี่พลังความแข็งแกร่ง อันนี้จะเป็นจริงๆแล้วเพราะมันเหมือนสักขนาดเนี้ยนี่ เอานึกว่าจะเอา เอาพิซซ่ามาฟาดผมนี่ไงนี่ นี่ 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 <laughs> เอาถังปืนไปกินตอนแรกผมคิดว่ามันจะปล่อยออกมาเป็นแบบ ฟองๆอ่ะ ใส่ ความจริงมันเอามาฟาดเนี่ยนะ โอ้โหปืน นี่ท่านผู้ชมดูด้วยนะว่าผมว่าสวยขนาดไหน นี่ ศิลปะท่านผู้ชมดูศิลปะ ซอมบี้ มา นี่ โหเยอะเกิน เข้าเลย โอ้โห นี่ปลาใส่ซอมบี้ดูดิมันจะทำอะไร คลิปมาเลยโอ้มันปลาใส่ของใส่ผม มันอะไรนี่ นี่นี่แหละ <laughs> ปั่นน่ะ ผมปั่นน่ะท่านผู้ชม เออผมเกิดเผลอเกิด เยอะเกินนะโคตรปั่นน่ะท่านผู้ชม ปั่นมากเวอร์อะปั่นมากๆชิบ ผมว่าพิซซ่าผมอยากเล่นพิซซ่าบ้างเห็นมันเล่นน่ะ มันใช้อะไรนะกระโปรงเหรอเอามาเป็นเนี่ยใช้ผู้หญิงเออ นี่ฟันไอ้สองแบบมันจะรัวดีครับผู้ชมผมชอบ ผมชอบสองอ่ะสองแบบอ่ะมันรัวสองอันถ้ามันถือสองอันมันรัวดีอ่ะ มา โอเค ศิลปะ เอาอีกนี่อีกแล้วท่านผู้ชม ศัตรูไม่ได้ทำอะไรเลย เต้นเหยาะเหยาะไป ก็คืออะไรท่านผู้ชมอยากรู้มาก หาได้แล้ว เก้าอี้ศิลปะ ปารัว ว่ารัวไม่มันชั้นสิบแปดมันคืออะไรน่าจะเป็นด่านสิบเก้าสิบแปดมั้งมันจะใช่อะ ไม่ใช่ เป็นชมพู อย่างนี้อ๋อนี่อ๋อจริงว่ามันเป็นด่าน นี่ไงไม้กวาด นี่หัวแตกไว้ ทุบ นี่ไงนี่ไง ต้องฟัน ไอ้ผมหลับตาสุ่มนะผมจะหลับตาสุ่มโอเคไหมท่านผู้ชม สุ่มหลับตาจริงนะ ได้รถถังแล้วผู้ชม น่าจะได้นะอุ้ยซอมบี้ยักษ์ด้วยอ้อ นี่ล่วงไปซะ เอ้ยได้กล่องไม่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 ขี้เกียจ ปงปึงปงปงปึงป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 ึง มา เอาด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วกันนะท่านผู้ชม นี่ผมหลับตาสุ่มนะ หลับตา เออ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  เออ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  เออเออ นี่เสียงเออ อาจจะน่าหน่อยนะท่านผู้ชม อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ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 อันนี้ รอนะ ดูที่จะได้ไหม เดี๋ยวผมสคริปต์ไปเลยดีกว่านะ ผมลืมตาแล้วนะท่านผู้ชมโอเค ตัวอะไรครับท่านผู้ชมแต่ก่อนหน้านั้นผมขอมาตรงนี้ก่อน โหคืออะไรอยู่ตรงนี้ ทำไปดูแค่นั้น มา ฮะอะไรนะ มันจะเปลี่ยนได้ด้วยอ่ะโว้ ช่างมันเถอะ ทำไมอ่ะ นี่ก่อน ไม่ลบลบลบ แล้วก็ ไม่ไม่ไม่นี่ ผมจะลองวาดเป็นตัวมังอัสดูแล้วกันนะเผื่อมันมี ไม่ใช่ โอ้ยผมหยุดที่มีตัวคล้ายๆ Among Us นะ มันน่าจะเป็น Among Us ใช่ปะ เออมันกลายเป็นปืน นี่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  ขี้โกงไหมล่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ บายบาย